เพื่อนๆเย็นนี้สามชั้นน้ำแดงตุ๋นมันฝรั่งนะครับล้างหมูให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นท่อนพอดีคำนะครับตั้งกระทะ ลงไปผัดเลยลงไปผัดเลยครับผัดเหลืองๆจากนั้นก็ใส่กระเทียมขิงพริกแห้งแล้วก็หอมแดงนะครับผัด กระวานนะกระวานแล้วก็ปุ๋ยกั๊กนะครับค่อยๆผัดจากนั้นก็ผัดน้ำแดงนะครับน้ำตาลทรายค่อยๆผัดนะครับจากนั้นก็หมูแห้งแล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับไม่ต้องเติมให้เยอะนะครับเติมให้ท่วมพอดีก็ได้นะครับจากนั้นก็ปิดฝาไว้นะครับใส่ซอสปรุงรสแล้วก็น้ำแดงลงไปนะครับเหล้าจีนนะครับจากนั้นก็ปิดฝาไว้สี่สิบนาทีนะครับมาเตรียมมันฝรั่งกับแครอทลงไปนะครับหลังจากนั้นสี่สิบนาทีก็เปิดฝาเทลงไปเลยนะครับแล้วก็ปิดฝาอีกสิบห้านาทีหลังจากสิบห้านาทีก็ตักออกมาได้เลยครับ ตักออกมาพร้อมรับประทานได้เลยนะครับ เนื้อสุกสุกแล้วนะครับหอมๆนะครับ สามชั้นน้ำแดงตุ๋นมันฝรั่งนะครับ แล้วก็โรยด้วย ต้นหอมเป็นเอาว่าเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์นะครับเมนูนี้ กินกับข้าวร้อนๆอร่อยมากนะครับอาหารจีนครับขอบคุณครับ